สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ครับจะเริ่มทำงานแล้ว เช็คความเรียบร้อย
โอ้เสียงนิ่มไหม
นิ่ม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 ครับ
คนรับประกันไหมคิดว่าจะคนรับประกันไหม
พ้นพ้นพ้น <laughs> รับประกัน7 วันอันนี้ประมาณ3 วันแล้วครับ นี่วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่4ป่ะ วันที่3โอ้ วันที่3ครับ ภาวนาให้ยาวๆครับอย่าได้เปลี่ยน เพราะขี้ข้านไปแล้ว
ไม่มีควรเลย
นั่นเนาะ
ตามไปไม่มีควร
ไม่มีควรมันวะ <laughs> เล่าอีหลีวะ
รถมีควันมีอะไร เครื่องมันถูกคิดเลยเนาะ เอาโอ้ผู้จัดการมาแล้วครับ
<laughs> นี่ผู้จัดการ
ติดน้ำไก่เรียบร้อยยังครับ
วันนี้ไม่เช็ดไม่ว่างครับ
โอ้ยว่าง
ไม่ว่าง เอา
ไหนเอารับไก่ออก ไปไม่ได้
มาแล้วครับ
เอานั่นก็ได้ เอาไป แล้วเลย หักบ่ล่ะ
บ่เหลือแล้ว
ไงเพิ่นจกกันครับ จะเอาเสานี่ออก หลักออกครับ โอ้
เอาจริงนะเอาไม่เข้าผิดเลย
เอามาแล้วขุดหลักออกก่อน <laughs> โอ้ออกแล้ว โอ้เฮ้ยหัก <laughs> เสาหักเลย
โยกไปหักเลยวะเสายัง วันเด้อ
โยกค่อยๆมึง
<laughs> เอาเริ่มงัดอีกครับงัดเลย งัดต่อก่อน
แค่ลงก่อนเด้อเดี๋ยว ข้างออก
เอาเห็นยัง โอ้
ที่สองการทำงานของช่างเขียวนะครับผมเรื่องใหม่ครับ
เอา นี่ครับ
เป็นยังไงนะมาดูกัน
มาก็งัดเลยครับพี่น้อง
อ่านโตหรือเปล่า ครับดูกันต่อครับ
โอ้
ไปก็
แรงมากเลยแรงมากเลยชอบชอบชอบ ไอ้ นี่ครับน้องได้ทำงานแบบเต็มระบบแล้ว อย่าว่าน้อง เอา ไปแล้วครับ เนี่ยไปงัดทางนู้นก่อนจะไปงัดทางนู้นก่อน อันนี้จะทำงานเป็นวันที่2ครับ หลังจากทำเครื่องเสร็จ เอ้าเสี่ยมิมสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับเสี่ยมิมครับโอ้
โอ้ยมาเช้าเลยสวัสดีครับผม
โอ้ หลังยกเลย นี่ครับ ทำชั่วโมง โอ้ยเบาๆเบาๆ โอ้ดูครับมีควันไหมดูครับ ฟันก็มีบ้างนะ ฟันมีบ้าง มีนิดหน่อยครับแต่ไม่โหลดนะครับ โอ้มาตรงนี้เลยครับ ตรงนี้งัดง่ายครับตอยางเล็กๆตอไม่ใหญ่ครับ
เจ้าของมันดูแลใคร
<laughs>
โอ้ ต้นเนี่ยตัดทิมละ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ได้หรือยางมันมีราคา
12 ปีมาใช้ปุ๋ยเลยสะพอได้ตัดทิมละโอ้ยเจ้าเนี่ยเนาะ เหนียวปุ๋ยเนี่ย
เงินบ่มีอะไรมันทุกไง
อ๋อเอาเงินไปบำรุงไก่ผลไม่ได้บำรุงต้นยาง <laughs> ตัดต้นยางทิ้งนะแกว่างั้น
เอาเนี่ยยาง ไกล
อันนี้ปลูกรีสอร์ทใกล้ไหมครับนี่
กินบ่ลงกินบ่
โอ้
ผมนี้แต่ว่าท่านเอารอลูกแม่ก่อน
พระแก้วโคตรกลางว่าลูกนี้คือกลาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคอยแบกไปเผาจนหมดเลย
<laughs>
ใส่ตรงไหนบอกเลยครับใส่ตรงไหน
ไปตามแถวนั่นละ
ไอ้กลางอะไร
นี่เนาะแถวนี้เนาะ
จ้า ตอนเอ็งอ้อยกูไม่แบบนี้แหละคือ ไอ้เรื่องต่าง อันนี้จะ ต้มเยี่ยงเนี่ยตุ๊กตาดำกลอยกี้ ถ้าแต่เป็นการไหน ต้มกินตุ๊กตาที่ไปเดิม ทางเราดำมัน
โอ้ตรงนี้งัดง่ายมาก
ปี7 ปี8 ปี
งัดง่าย
ปีเดียวนะ
ใช่
นี่นะ
ทางนู้นเขาปลูกก่อนตั้งนานแต่ทางเองเนี่ยปลูกเพิ่งปลูก
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แบบนั้นห้า อย่าไป
เกือบลุกแล้วตัดแต่ก้อนหนูจะโดนล่ะ
โอ้
ครับ
แต่มันยังเป็นอยู่เลยนี่รากมันยังสดอยู่เลย
ไม่แม่ก็ ไปพ่อไปคนนะพ่อ
<laughs>
กับเพื่อน ถ้าจ้าง
อ่ะก็ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายเดี๋ยวผมไปปะยางเทรลเลอร์ก่อน